สีสันเมืองไทย อ้าวมาขึ้นมาบนตึก ไป นี่เราจะมาเรียนรู้ภาษาไทยกันเจอนายหัวน้อยพอดี เอาเข้าไปเลยครับโอ้ยแอร์เย็นนี่ วันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้ภาษาไทยกันดีไหมครับ
ดี
มีภาษาไทยหลากหลายให้เรียนรู้เฒ่าแก่ คือคนที่ทำงานหนัก สุดท้ายตอนท้ายรวย อาเซียอันนี้รับอานิสงส์จากเฒ่าแก่ รู้ไหม
รู้ค่ะ
เอา อันนี้พ่อใหญ่พ่อใหญ่นี่คนอีสานเนาะ
แม่นค่ะ
พ่อใหญ่คือคนมีอาวุโสเรียกว่าพ่อใหญ่
พ่อใหญ่พ่อใหญ่
พอขึ้นเหนือไปเป็นพ่อเลี้ยงแล้ว
พ่อเลี้ยงเจ้า
ฮะ
พ่อเลี้ยงเจ้า
พ่อเลี้ยงเจ้าพ่อเลี้ยงในคนมีฐานะแม่เลี้ยงก็มีฐานะดูแลช่วยสังคมนะลงใต้เขาจะมีคำหนึ่งว่านายหัว
ผู้
ผู้ที่มีฐานะเป็นบุคคลในสังคมกว้างขวางในหัวค่อนข้างจะเป็นที่รู้จักหัวหนึ่ง
ที่ นายหัว นายหัว
อีก แล้วยังมีอีกคำที่น่าจะรู้คือ
นายหัวน้อย
<laughs> เขาบอกว่านายหัวก็คือคนที่มีฐานะแต่นายหัวน้อยเนี่ยพยายามจะให้คำว่านายหัวเนี่ยมันดูน่ารักและนายหัวน้อยผู้นี้แหละครับ ต่อไปจะช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรดีไหมครับ
ดี
<laughs> เขาจะช่วยเกษตรกรอย่างไร เรื่องนี้ต้องติดตามตอนต่อไป
ติดตามตอนต่อไปนะคะ
และนี่คือรายการ สีสัน
สีสันเมืองไทย
รายการที่จะนำท่านไปในทุกพื้นที่ให้รู้ว่าที่นั่นมีดีอะไรที่นั่นมี โอ้อะไรที่มันดีและที่นี่มีดีอะไรและที่นั่นมีอะไรดีใช่ไหมครับ
ต้องค่ะใช่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
กลับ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 
สีสันเมืองไทย